สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพัดนะคะกับ KHT นะคะ ก็มาอยู่ที่โรงงานผลิตวัตถุระเบิดของทหารนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็นำปืน DTI นะคะเซเว่นนะคะของ KHT นะคะมาทดสอบนะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ เราส่งมอบกระสุนนะคะ ตามไปดูกันได้เลยนะคะ ว่าจะทดสอบอะไรแล้วก็มีกี่ด่านนะคะ ผ่านอะไรไปได้บ้างนะคะโอเคค่ะ
ไม่สรุปเนี่ยนี่คือล่าสุดที่ท่านรู้สว่างถูกต้อง
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถนะคะกำลังนั่งรถนะคะ ไปทดสอบปืนนะคะกันที่อุโมงค์ข้างในค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะนี่ก็คือกำลังเตรียมการทดสอบกันนะคะ นี่ก็น่าจะได้ยิงด้วยและนี่ก็คือครั้งแรกที่ได้ยิง DTI เจ็ด นะคะ เดี๋ยวลองดูกันค่ะ
เอาไว้นี่เลยเครื่องเขา อ่าดึงไปเลย ครับ
ไว้ก่อนก็ได้ครับสตาร์ท
กดตรงนี้เหรอคะ
ใช่ เวลากลับคืนกดนี่ปิดมันตามนี้เลย
save
save
save อยู่
save
อันนี้ไม่ save
auto
อ๋อ semi auto อันนี้น้องบีมนะคะ น้องบีมกำลังทดสอบนะคะ วันนี้ก็คือทดสอบความเร็วกระสุนนะคะ
เอาเข้าไปพร้อม ยิง
ขยับเก้าอี้ได้ไหมตรงไปได้ไหม
ไม่ได้สูงไป
เราเตี้ยใช่ไหม
ที่เก้าอี้สอง
เก้าอี้สำหรับเด็กอ่าได้ยัง
อันนี้ได้
แล้วทำไมไม่บอก
อีกนิดเดียว อ่า
โอเคครับ
ปืนพร้อม ยิง
นัดที่สี่หกหกแปดจุดศูนย์นัดที่สี่หกหกแปดจุดศูนย์
ทราบคอย เครื่องพร้อม
อะไรของคุณวะ
นัดที่เก้า หกห้าเจ็ดจุดสี่ นัดที่เก้า หกห้าเจ็ดจุดสี่ ปืนพร้อม
เครื่องพร้อม
ยิง ซ่อมนัดหนึ่ง
นัดที่สิบ หกหกแปดจุดสอง
โอเคค่ะ วันนี้พัดก็ทำการทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เรามาทดสอบนะคะ ปืน DTI เซเว่น นะคะ โดยกระสุน ห้าจุดห้าหก นาโต้นะคะ วันนี้เราก็ทดสอบเรื่องของความเร็วนะคะ ผ่านเซ็นเซอร์นะคะ ฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพัดนะคะ ด้วยแล้วก็ KHT Firearms ด้วยนะคะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย